วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เห็นแก่ตัวผิดไหม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาเจอกันอีกครั้งกับ thirty minute podcast podcast ช่วยในการก้าวไปต่อแบบ สิบสาม นาที มาอีกแล้วครับการ์ดใบนี้ ก็พอดีว่ามีน้องคนหนึ่งปรึกษาผมมาช่วงหนึ่ง เขารู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนเป็นอารมณ์ประมาณ people pleaser เข้าใจไหมก็คือการที่เขาคิดถึงส่วนรวมตลอดเวลาแล้วมันก็มีคำถามเต็มไปหมดเลย เพราะว่ามันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่มีความสุข ทีนี้เนี่ยผมก็คุยกับเขาไปแล้วมุมมองผมเนี่ยผมผมอย่างนี้เนาะผมผมเชื่อในความสุขของตัวเองก่อน ผมผมเชื่อแบบนั้นก็คือในสังคมเอเชียเนี่ยเราสอนให้ผู้คนเห็นแต่ส่วนรวมก่อนเป็นอันดับแรก แต่คุณก็จะเริ่มเห็นแล้วแหละว่ามันมันเกิดปัญหาขึ้นในในสังคมก็คือ เมื่อเราเห็นแก่ส่วนรวมก่อนให้คนอื่นก่อน แล้วเรายังไม่มีความสุขเนี่ยมันจะเกิดอารมณ์ขุ่นมัวอะไรบางอย่างที่ที่อยู่ในใจเราแล้วรู้สึกว่าไม่อยากทำอ่ะเหมือนแล้วเราก็จะรู้สึกว่าไม่ไม่พอใจอ่ะแล้วก็เกิดจากเกิดแบบการพูดตรงๆไม่ได้เหมือนแบบเออมันเป็นปัญหาอะไรพวกนี้ที่ผมว่าทุกคนรู้สึกได้และรู้ตัวดีว่าเออมันมันเป็นกันทุกคนเลยเมื่อเมื่อคุณทำส่วนรวมมากขึ้นทีนี้ผมก็เลยบอกน้องไปว่าพี่เชื่อเรื่องการเห็นแก่ตัวอ่ะมาแบบนี้เนี่ยถ้าคุณแคปไปคลิปสั้นอ่ะกูว่าแม่งดราม่าแน่นอนแต่ว่าผมเชื่อเรื่องการเห็นแก่ตัวจริงๆเพราะว่าตราบใดก็ตามที่คุณยังไม่ได้ให้ตัวเองมากพอผมบอกตรงเลยว่าผมไม่คิดว่าเราจะให้สามารถให้คนอื่นได้จริงๆแล้วแล้วสิ่งที่สอนผมเรื่องนี้มันคือสังคมอเมริกันอีกนั่นแหละคือสังคมอเมริกันเนี่ยเป็นสังคมที่พิเศษในเรื่องหนึ่งมากๆอาจจะเป็น Western ทั้งหมดเลยก็ได้นะเขาจะโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองอยากทำก่อนอย่างแรกเลยนะแล้วก็เมื่อคุณทำจนมากพอแล้วเนี่ยคุณก็จะเริ่มเห็นในบริบทสังคมอเมริกันอ่ะคนเหล่านั้นเนี่ยก็จะเริ่มให้คนอื่นมากขึ้นมันมันเป็นแบบนั้นมันเหมือนกับว่าในพื้นฐานของของการเป็นมนุษย์เนี่ยเราเอาจริงแล้วอ่ะในในบริบททั้งหมดอ่ะเราก็แค่อยากจะมีความสุขถูกต้องไหมแต่ว่าในสังคมเอเชียสอนให้คุณมองว่าความสุขอ่ะเกิดจากการให้ส่วนรวมซึ่งนั่นผมไม่เถียงเลยเพราะว่าในที่สุดแล้วอ่ะทุกคนจบมาที่การให้ทั้งหมดเลยแต่ว่าเพียงแต่ว่าอะไรเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องมากกว่าในในทางธรรมชาติของมนุษย์ ผมมองว่าทางธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยเราต้องเห็นแก่ตัวก่อน เราจะเห็นความแตกต่างของเด็กอเมริกันและเด็กเอเชียอย่างชัดเจนเลยเนี่ยผมเคยเปรียบเทียบไว้ตั้งแต่สมัยที่ผมไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนแล้ว ในในในเอเชียผมจะบอกงี้ว่าอ่ะเราถูกสอนให้คิดถึงคนอื่นก่อน เราก็จะไม่เป็นตัวเองถูกต้องไหมเราก็จะแบบแบบ เป็นอย่างอื่นมาก่อน ลองเป็นอย่างนู้นทำอย่างนู้นทำตามสิ่งที่คนอื่นบอกมาตั้งแต่เด็กจนโต แล้วการเติบโตของเด็กเอเชียมันจะย้อนแย้งกับฝั่งฝั่งอเมริกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ายังไง มันย้อนแย้งแบบว่าเรา เริ่มจากการสนใจสังคมก่อน แล้วค่อยเรียนรู้การเป็นตัวเองในตอนที่โตขึ้น ถูกต้องไหม สิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมก็คือ เราเริ่มเห็นผู้ใหญ่ที่เห็นแก่ตัว มากขึ้น ในในบริบทสังคม เพราะว่าสุดท้ายคุณไม่สามารถปฏิเสธสัญชาตญาณของตัวเองที่ต้องการความสุขได้ หลายคนที่ทำให้คนอื่นมาตลอดทั้งชีวิตแล้วรู้สึกว่ากูไม่มีความสุขเลย ในวันที่สุดที่เขา trigger หรือวันที่เขา awake แล้ววันที่เขาฉลาดสว่างแล้วเนี่ยเขาทิ้งสิ่งเหล่านั้น แล้วก็กลายเป็นตัวเอง แล้วสังคมก็ตีตาว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัว มันมีมันมีคนแบบนั้นแล้วผมคิดว่าคุณน่าจะเคยเห็นด้วย เออ เขาจะเริ่มทำอะไรทุกทุกอย่างตามใจของตัวเอง มันจะเป็นแบบนั้น มันจะแบบโอ้ นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า สังคมตะวันตก อาจจะไม่ตะวันตกทั้งหมดอาจจะเป็นสังคมอเมริกันที่ผมเจอมา มันไม่ใช่แบบนั้นครับ เด็กเนี่ยเติบโตมากับการที่เห็นแก่ตัวก่อน เขา ไม่เคยถูกบอกว่าเขาต้อง แคร์สังคม เออเขา เขาแค่เป็นตัวเองให้หนำใจ หนำใจมากๆ จนเขารู้สึกว่าการเป็นตัวเองของเขาเนี่ย มันพอใจละ การเห็นแก่ตัวของเขาการได้ทุกอย่างของเขามาเนี่ยมันพอใจละ ถึงวันนั้นเนี่ยเขาเริ่มตั้งคำถามใหม่ว่า ตกลงแล้ว การที่ไปต่อเติบโตขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไง ในสังคมอเมริกันในยุคที่ผ่านมานะ ผมจะบอกว่าในยุคที่ผ่านที่ผมไปมานะ ผู้ใหญ่น่ารักหมดเลย เอาจริง แบบคนแก่อายุ ผมผมไปอยู่กับ host คนแก่เนาะแล้วผมก็ไปอยู่เขาก็จะพาผมไปปาร์ตี้แต่ละที่เนี่ยก็จะมีแต่คนเหล่านี้ แล้วผมรู้สึกว่า คนเหล่านี้ caring มากๆ caring แล้วก็ เหมือนเปิดกว้างอะเมื่อเมื่อเมื่อเติบโตขึ้น เปิดกว้างมากขึ้น แล้วผมก็รู้สึกว่าโหมันดีจังเป็นสังคมที่อบอุ่น เออ พูดแบบนี้ก็เหมือนผมอวยแบบอเมริกัน <laughs> อีกแหละ ซึ่ง ผมผม อ่ะ คือไม่ได้อวยแต่ แต่มันเป็นแบบนั้นมันเป็นสังคมที่เราทำให้รู้สึกว่าเออโอเค เราเป็นตัวเองได้มันเหมือนกับว่าผู้ใหญ่เหล่านั้นน่ะเข้าใจการอยากเป็นตัวเองของทุกคน อันนี้คือสิ่งที่ผมจะบอกเลยว่า มันจำเป็นมากๆเลยในสังคมอ่ะการที่ผู้ใหญ่รู้ว่า เด็กทุกคนกว่าผมมัน suffer อ่ะมันกว่ามันจะเป็นตัวเองได้อ่ะ มันยากมากเลยแต่ว่าในสังคมเอเชียมันเป็นสังคม correction เป็นสังคมที่บอกว่าคุณถูกหรือผิดอ่ะแบบนี้ไม่ดีนะนู่นนี่นะมันไม่ได้เป็นสังคมแห่งแห่งความเข้าใจ อ่ะเออมันเป็นสังคมที่คุณไม่ควรทำแบบนั้นนะไม่ดีต่อสังคมส่งผลกระทบกับคนอื่น ซึ่งเข้าใจได้ในฐานะการเป็นพื้นฐานแบบสังคมเอเชียที่คุณต้องการให้คนอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ เข้าใจได้ มันเลยทำให้ ช่วงที่เติบโตของผมเนี่ยในในตอนที่ เป็นเด็กเติบโตขึ้นมาในในไทยมัน มันต้องคิดหลายชั้นมากเลยเพื่อที่จะมีความสุขแล้วยังอยู่ในประเทศไทยแบบที่กูยังเป็นตัวเองได้อันนี้เนี่ยโคตรหลายชั้นมากๆฉะนั้นเนี่ยพอผมโตขึ้น พอผมโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ตอนนี้ผมอายุสามสิบหกแล้วแล้วผมรู้ว่าการอยากเป็นตัวเองหรือการเห็นแก่ตัวของผมอ่ะมันมันจบลงไปหลายปีละ ผมรู้สึกว่าผมได้ทุกๆอย่างที่ผมอยากเป็นได้เป็นตัวเองอย่างที่ผมอยากเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ทำความฝันหลายๆอย่าง ที่ผมได้ทำ ผมไม่รู้สึกว่าอยากจะทำไปมากกว่านี้อีกจริงๆ ผมรู้สึกว่าผมจะให้อะไรกลับกับสังคมมันรู้สึกแบบนั้นด้วยตัวเอง ผมก็เลยจะบอกน้องว่าการเห็นแก่เห็นแก่ตัวเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องผิดเลยจริงๆมันควรจะเป็นพื้นฐานที่ทุกคนควรจะได้เรียนรู้ก่อนที่คุณจะต้องโตขึ้น เพราะสุดท้ายเนี่ย การเห็นแก่ตัวไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ในวัยที่โตขึ้นจริงๆเพราะว่ายิ่งโตขึ้นน่ะในสังคมเอเชียที่มันมีการคาดหวังว่าผู้ใหญ่จะ behave ดี มันลำบาก มันลำบากโคตรๆเราคาดหวัง ว่าผู้ใหญ่จะจะเปิดกว้างขึ้น ในการเติบโตใช่ไหมแต่จริงสังคมเอเชียมันบีบเป็นอีกแบบนึง แล้วผมไม่รู้จะพูดแบบนี้ได้หรือเปล่าแต่ผู้ใหญ่ของเรามันมีแนวโน้มที่จะแคบลง เป็นเพราะว่าเขาไม่เคยเรียนรู้ที่เห็นแก่ตัวมาก่อน ผมพูดแบบนี้ดราม่าแน่นอนแต่มันเป็นแบบนั้นเป็นแบบนั้นแล้วผมคิดว่ามีหลายคนเห็นเห็นด้วยกับผม ฉะนั้นเนี่ย ถ้าทุกวันนี้น้องๆมาถามผมว่า พี่เจมส์ เอ่อ มันมันควรจะต้องทำยังไงดีผมก็จะบอกว่าในช่วงที่คุณเรียนหนังสือ คุณมาเรียนมหาลัยเนี่ยมันเป็นช่วงที่เดี๋ยวทุกคนก็จะลืม สิ่งที่คุณเป็นทุกวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในมหาลัย หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณไม่นานเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวคนก็จะลืมไปอยู่แล้วฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ คุณก็ควรที่จะเรียนรู้ที่จะเป็นตัวเอง หรือเห็นแก่ตัว จนเข้าใจว่ามันดีหรือไม่ดียังไง คุณต้องตอบตัวเองให้ได้ว่า ความสุขที่คุณ ต้องการในชีวิตเนี่ย คืออะไร แม้และและเข้าใจว่าแต่ละคนมีโจทย์ที่แตกต่างกันในในบริบทของตัวเองเนาะไม่ว่าจะอ่าบางคนผมพอผมพูดแบบนี้คนก็จะมีความคิดว่าแต่ฉันต้องเลี้ยงดูพ่อแม่พ่อแม่ฉันไม่เหลือใครแล้วนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นบริบทที่เข้าใจได้แล้วก็คนเจนผมก็เติบโตมาด้วยด้วยความคิดเหล่านี้ว่าเราต้องดูแลพ่อแม่ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาคิดตาม ตรรกะจริงๆเอาจริงนะ สังคมที่มันยากขึ้นทุกวันการหาเงินยากขึ้นเรื่อยๆการดูแลแม่พ่อแม่ทันทีหลังจากที่เราเรียนจบอะ เป็นไปได้แค่ไหน แหมเป็นไปไม่ได้เลยในทางทุนนิยม ถูกต้องไหม เรายังโหเรายังเป็นช่วงที่สับสนเต็มไปหมดเลยว่าเราไม่รู้จะต้องเผชิญกับอะไร เรายังต้องไปหางานเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะได้งานไหม เรา เรายังไม่รู้เลยว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงแต่ว่าเราต้องแบกทั้งโลกนี้ไว้แล้ว ผมว่ามันเป็นภาระที่โหดเกินไป ทางตรรกะ ซึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันผิดหรือมันถูกแต่ มันแค่เป็นไปได้ยากมากในระบบบริบททุกวันนี้ ฉะนั้นเนี่ย ผมว่าหลายคนก็จะ suffer กับสิ่งนี้แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า จริยธรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาเป็นตัวเองหรือเขาเห็นแก่ตัวไป มันไม่ดีต่อคนอื่น แต่ผมคิดว่าเราต้องแยกเรื่องเหล่านี้ออกมาจากกันให้ได้ไม่งั้นเนี่ยพอคุณไม่เจอทางออกปุ๊บสิ่งที่มันจะมากัดกินคุณก็คือความเศร้าของคุณเอง พอคุณแยกสิ่งนี้ออกได้ แล้วคุณรู้ดีแหละว่าคุณอ่ะไม่ได้อยากจะอกตัญญูหรืออะไรหรือตามสิ่งที่สังคมมันบอกแบบนั้นน่ะ เราก็แค่รู้เหตุผลของตัวเองแล้วก็ทำสิ่งเหล่านั้นในวันหนึ่งที่คุณพร้อม แล้วคุณทำได้คุณก็กลับมา มันเป็นเหตุผลว่าหลายคนที่ ได้ใช้ชีวิตของตัวเอง มาถึงจุดหนึ่งแล้วประสบความสำเร็จแล้วเขาจะกลับมาหาพ่อแม่แล้วก็พาพ่อแม่ไปเที่ยว ยิ่งคนรวยๆนะก็จะโอ้ให้พ่อแม่ทุกอย่าง ลองสังเกตดิว่ามันเป็นแบบนั้นหลายคนเหล่านั้นเขา เรียกว่าเป็นการเห็นแก่ตัวเอาตัวเองออกไป เผชิญอะไรด้วยตัวเองก่อนที่จะกลับมาดูแลคนอื่น จนกระทั่งวันที่เขา อ่ะทำได้แล้วประสบความสำเร็จเขาถึงจะกลับมาอันเนี้ย ก็เป็นบริบทที่เห็นได้ในในผู้คนที่ประสบความสำเร็จในประเทศนี้ ฉะนั้นเนี่ยถ้ามีใครมีคำถามอยู่ว่าการเห็นแก่ตัวผิดไหม ฟังมาขนาดนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่ามันไม่ควรจะต้องเป็นเรื่องที่ผิด แต่มันควรจะเป็นพื้นฐานที่ ทุกคนควรจะได้ เรียนรู้ก่อนที่คุณจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่เพราะว่าไม่ว่า ยังไงอ่ะวันหนึ่ง เพราะว่าอะไรรู้ไหม จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดใน ในการมีชีวิตของทุกๆคนน่ะ แล้วมันเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้คนเศร้าคืออะไรรู้ป่ะคือการที่คุณไม่สามารถเป็นตัวเองได้ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ ตามสังคม เป็นไปตามที่สังคมบอกหนีการเป็นตัวเองไปเรื่อยในที่สุดเนี่ย คุณก็จะโหยหามันในสักช่วงอายุหนึ่งในชีวิตแล้วมันไม่ไม่บอกคุณด้วยว่ามันเป็นช่วงชีวิตไหน หลังๆมาเราจะเห็นโฆษณา คุณยาย อายุ หกสิบเจ็ดสิบ เป็นตัวเองครั้งแรกทำสิ่งที่เขาไม่เคยทำในชีวิต ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้กำลังเปลี่ยนแปลงไป ในสังคมทั่วโลกเนื่องจากว่า เออสังคม obedience แบบแบบของไทย มันกำลัง merge เข้ากับ การเป็น Western ในขณะ Western เองก็กำลัง merge กับเอเชียแล้วโลกทุกวันนี้มันกำลังไปสู่จุดที่ balance ของอะไรบางอย่าง ที่สิ่งที่เคยถูกต้องในอดีตอาจจะไม่ถูกอีกแล้ว เออ แต่สิ่งที่คุณจะต้องเออ เออ คิดก็คือคุณจะ balance ยังไง ในในความคิดแต่ละอย่างเนี่ยมันมีสิ่งที่ถูกต้องอยู่แหละ แต่คุณจะใช้มันยังไงผ่านวิธีคิดทางตรรกะอันนี้วันนี้ผมก็จะมาเล่า ตรรกะเหล่านี้ให้ทุกคนได้ฟังครับ อ่ะ กี่นาทีละเอ้ยสิบสามนาทีก็ก่อนที่เราจะไปกันต่อได้ตามธรรมเนียม ผมก็จะต้องแนะนำหนังสือหนึ่งเล่มที่มันเข้ากับธีมนี้ก่อน ก็ เป็นหนังสือเรื่องนี้ครับ James is Back นี่คือหนังสือที่พูดถึงเจมในวัยที่กลับมาจากอเมริกาใหม่ๆแล้วเขาไปเรียนรู้การเป็นตัวเองการเห็นแก่ตัวการทำอะไรเพื่อตัวเองที่อเมริกาแล้วเขาก็กลับมา แล้ว บอกทุกคนว่า เขาจะไม่ยอมที่จะไม่เป็นตัวเองอีกเลย เขา ขนาดนั้นนะก็คือ เขาทำทุกอย่างที่ตัวเองอยากทำเห็นแก่ตัวอย่างที่ตัวเองอยากเป็น ซึ่งในที่สุดมันก็มีผลกระทบทางสังคมแหละแต่ว่านั่นก็เป็น process การเรียนรู้ของคนคนหนึ่งที่สุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ได้จัดการ อะไรบางอย่างให้กับตัวเอง เออ นั่นแหละครับแล้วผมคิดว่า อ่ะมันเป็นเล่มที่จะไม่ได้แค่พูดถึงตัวเองตรงนั้นแต่พูดถึงบริบทการสอนการเรียนสอนการอาจารย์ของคนในสังคมที่ ผมมองนะผมมองว่ามันเป็น บริบทของการที่พวกเราต่างไม่เคยได้เห็นแก่ตัวหรือเป็นตัวเอง เลย ทำให้เรากลายเป็น คนที่แคบลงเรื่อยๆในวันที่เราโตขึ้น อืม แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วผมก็อยากจะ มาเล่าคิดว่าไม่มีใครพูดเรื่องนี้หรอก แต่ผมคิดว่ามีคนเห็นด้วย ก็ วันนี้ thirty minute podcast ขออนุญาตลาไปก่อนเพราะวันนี้เราใช้เกินสิบสามนาทีแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน thirteen minutes podcast ตอนหน้าสวัสดีครับ